วันนี้เรามาทำของหวานกันค่ะ
หวานกันค่ะเนื่องจากว่าหมู่บ้านนี้คุณยายสมลักได้นำบักอื้อและกับบักข้าวโพดออกมาจากไฮ่เราจะรอช้าอยู่ใยเรามาทำเมนูที่อร่อยที่สุดกัน
ขั้น
ตอนแรกเข้าเฮ็ดจังไดแม่
ขั้นตอนแรกก็เอาบักอื้อมาผ่าออกแล้วก็ปอกเปียกเอาในออกดีๆเด้อเออ
โอ้ยว่าแม่นสิบ่เป็นตาแซ่บเพราะปอกเปลือกแล้วก็เป็นตาแซ่บอยู่ตัวนี้เฮ้ยเหลียงอ้อยหอยอยู่
เมื่อวานนี้ได้ยินข่าวว่าแม่ขายบักอื้อได้หลายหลายแม่ขายได้จักบาทแม่เว้าสู่ฟังดู
ได้หลายคักแต่ว่าหันอยากรู้ว่าเท่าไหร่เนี่ยไปถามนาเสี่ยงกับลุงวัดเด้อเขาเอาไปเบิดแล้ว
ได้บ่ได้ก็สร้างมุเจ้าเถาะข่อยบ่รู้นำดอกข่อยกินฟรีอย่างเดียว
เอาคันว่ากันเฮาก็สิคือกันต่อกัน
บ่สวงน้ำลูกแท้เนาะขั้นตอนต่อไปก็มาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆจังซี่ล่ะเอ้าหั่นดีๆเด้ออย่าเอาเล็บไปนำเด้อกูบ่อยากได้เล็บน่ะเออ
ตัดมาที่ยายสมลักไปได้ข้าวโพดมาหั่นหม้องบังที่เห็นนั่งหั่นอยู่หั่นบ่แม่นว่าขยันเด้นั่นน่ะ
ว่าอย่าเว้าดูหลายกูฮู้จักอยู่ดอกว่ากูยำบ่แหลกกันน่ะ
ใครก็กินซีรีแลกอยู่ดอกเปล่าหั่นไว้ไว้ดูอยากกินแล้วนี่
ป๊าดสัวกูสิออกจากหน้าเฟซมาได้เด้อนี่มาเฮ็ดซอยกันนี่เป็นหยังมันสิได้กินเร็วๆนี่
นี่เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเฮาก็สินำฟักทองของเฮามาล้างให้สะอาดเพราะว่าก่อนหน้านั้นเฮาเอาฟักทองของเฮาไปแช่ปูนไว้
ตอนแรกก็ว่าสิต้มฟักทอง บัดตานี้ก็เลยย้านมันเละก็เลยต้องนึ่งเอา เออ สูตรยายสมลักเนาะ
สูตรนี้เจ้าได้มาแต่ไสแม่
สูตรกูกับสูตรแม่นี่ละเออนึ่งเอาบักอือมันจังบ่เปื่อยยามเฮ็ดอั่นของหวานมันจังตอนงาม
ว้าวมันดูพิถีพิถันมากๆเลยนะคะคุณแม่ จากนั้นเฮาก็สินำฟักทองของเฮาเอามาใส่หม้อนึ่งตามที่แม่บอกสูตรมาเป๊ะๆเลยเลี่ยงให้มันเรียบร้อยให้มันกระจัดกระจายความร้อนมันสิได้ไปหาทุกมุม
แล้วก็ยกไปใส่เตาเลยเด้อฟ้าวยกไป โอ้ยเฮ็ดก็เฮ็ดหลายคักว่าแม่นเอาบุญเอาโลดผู้ใดเบิ่งยายสมลักเฮ็ดเอาแล้วเฮาก็ย่อไปใส่ตั้งเตาเด้อจ้าแล้วก็นึ่งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาที
หลังจากนั้นเฮาก็ค่อยกลับมาเมืองอีกเทื่อเปิดแก๊สไฟกลางแล้วก็ทิ่มไว้เลยหลังจากนั้นเฮาก็แวะมาเมืองบักน้อยๆกำลังหัดกินข้าวเอ้าตัดมาย่ายอันนี้กำลังซ้อมบทอีกแล้วล่ะพี่น้องผ่านไปไวเหมือนโกหกทุกอย่างเฮาก็เริ่มเข้าที่แล้วหลังจากที่ซ้อมเต้นเป็นเวลาโดนยายสมลักก็ลงมือเองเลยที่นี่ส่วนหนูก็มีหน้าที่เต้น entertain ร้านต่อไปแต่ละคนก็มีมุมมีหน้าที่เฮ็ดของไผของมันยายสมลักก็กำลังคนข้าวโพดคนเต้นก็เต้น entertain ต่อไปส่วนคนตำบักหุ่งก็ตำมีการบอกว่าตื่นขึ้นมาอยากกินส้มตำเอาแบบเผ็ดๆจนแสบใส่ปะนะนี่ข้าวโพดของเฮาก็เริ่มอ่อนเริ่มนุ่มขึ้นแล้วหลังจากนั้นยายสมลักเราก็ใส่ฟักทองพากันซิมอยู่โดนเติบบัดจังได๋ละว่าอะขอเพิ่มน้ำตาลอีกตัดมาทางผู้ตำบักหุ่งพวดเพิ่นตำขวดโคกๆๆน่าเสี่ยงทนบ่ไหวกินตำบักหุ่งมันหอมยั่วยวนใจยกไปซิมก่อนเลยใส่ผักเกษตรลงไปประเดิมด้วยชิ้นโตๆคำโอโอใหญ่ๆพวนนะยัดใส่ปากแสบสาใจนางว่าหันไปกินตำบักหุ่งได้บ่พอข้าวของหวานของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยอู้เป็นตาแซ่บคักยายสมลักก็เลยว่าถ้วยนี่แม่ขอยกไปให้คุณตาซิมเบิ่งก่อนเด้อเออย่างไปหาอ้าวตาซิมเบิ่งทุกอย่างก็เสร็จพอดีเฮ็ดตั้งแต่บักน้อยๆนอนจนว่ามันตื่นรสชาติมันๆหวานๆกลมกล่อมอร่อยมากสมชื่อว่าเป็นบักอื้อที่ของปลูกเองเนาะกินยามใดก็มันยามนั้นกินยามใดก็แซ่บยามนั้นอยากให้แม่ๆพี่ป้าน้าอาทุกคนได้ลองคักแซ่บอีหลีหลังจากนี้ก็นั่งกินยาวๆกันไปเลย